ขั้นสูงสุด ผู้นำที่เติบโตยังไม่หยุดยั้งขั้นสูงสุด ไร้ขีดจำกัดขั้นสูงสุดกับตำแหน่ง Four Star Teamelite Platinum และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Four Star Teamelite Platinum คุณธีรัตน์และคุณโดนฤทัยอัครรัตน์พรกุล
สามปีกว่านะคะกับรายได้สะสม ยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็ตำแหน่งสูงสุดนะคะ Team Elite Platinum Four Star นะคะกับชีวิตเด็กธรรมดาสองคน ที่ได้รับโอกาสที่ดีที่สุดนะคะคือโอกาสของนูสกิน ขอบคุณบริษัทนูสกินนะคะแล้วก็ขอบคุณคณะผู้บริหารขอบคุณ staff ทุกท่านขอบคุณ เอ เอ็ม เล็กนะคะถ้าไม่มีพวกเขาทุกคนนะคะไม่มี account หมีกับเนยในวันนี้แน่นอนขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะบุคคลสี่ท่าน ที่มีพระคุณที่สุดในชีวิตของเราทั้งสองคนแล้วก็ครอบครัวไม่มีเขานำพาโอกาสที่ดีที่สุดมาให้ก็ไม่มีเราสองคนเหมือนกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโป้งคุณเพนคุณตินและคุณจีรวรรณวิชัยดิษฐ์ดังๆเลย และขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราสองคนนะคะคอยเชียร์คอยให้กำลังใจในทุกเช้าทุกเย็นขอขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอัครราชพรกุลขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ เราสองคนมานั่งถามตัวเองนะคะ เฮ้ยจะมีธุรกิจอะไรไหมอะในเศรษฐกิจแบบเนี้ย ยุคแบบเนี้ย ที่ทุกคนแบบโหขวนขวายหาโอกาสอะ มีธุรกิจหรืออาชีพอะไรไหม ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราสองคนได้ที่จะสามารถทำกำไรอ่ะสามปีอ่ะกำไรที่เป็น net profit เอาไปใช้อะไรก็ได้ ยี่สิบล้านภายในสามปี มานั่งถามกันดูมีเพื่อนเคยมาชวนเปิดหุ้นร้านอาหารลงทุนคนละหนึ่งล้านบาท สามปีคืนทุนหมายความว่าอะไรหมายความว่าตั้งแต่วันแรกที่คุณเปิดกิจการลงเงินไปหนึ่งล้าน กำไรสักสลึงเดียวก็ไม่ได้จนกว่าจะครบสามปี หรือจะเปิดร้านสะดวกซื้อยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยลงทุนสามล้านบาท การันตีรายได้ สมมุติเดือนแรกการันตี สามหมื่น บาทเลย แสดงว่าเงินที่อยู่ในทุนของคุณน่ะ สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาท กี่ปีคืนทุน แต่ในธุรกิจนูสกิน คุณสามารถเริ่มเป็นเจ้าของกิจการของคุณ ตั้งแต่วันแรกที่คุณเซ็นใบสมัคร และคุณกอบโกยกำไร ตั้งแต่สลึงแรก บาทแรก ได้เลยในทันที สต็อกสินค้าของเน่าของบูดของเสียไม่ต้อง ปวดหัวกับลูกจ้างพนักงานลูกน้องจะเข้าจะออก ไม่ต้อง ธุรกิจนูสกิน เป็นธุรกิจของคนธรรมดา ที่ฝันไม่ธรรมดา สุดท้ายนะคะ ก่อนส่งไมค์ต่อ ขอใช้เวทีนี้ขอบคุณรหัสคู่นะคะ เป็นคนที่สอนเนยมาเสมอ ตั้งแต่วันแรกที่คบกัน นอนหมอนเดียวกัน ต้องฝันเรื่องเดียวกัน และเป็นหนึ่งบุคคลที่เป็นแบบอย่างคอยฉุดกระชาก ลากในเป้าหมายที่จะไปถึงในทุกๆเป้าหมาย ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหมีธีรัตน์ด้วยค่ะ
โอเคนะครับ ก็ภรรยาผมสุดยอดไหมครับ สุดยอดนะครับ เต็มปากเพราะว่าแต่งงานแล้วนะครับ มีเวลาหนึ่งนาทีที่เหลือนะครับ จริงๆมีอะไรอยากจะพูดมากมายนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยประโยคนี้แล้วกัน คนตาบอดหลายคนบอกว่ามองเห็น คนหูหนวกหลายคนบอกว่าได้ยิน คนแขนขาดหลายคนบอกว่าคว้ามันได้ คนขาขาดหลายคนยังบอกว่าไปไหว พวกเราครบสามสิบสองพิการอะไรถึงบอกว่าทำไม่ได้ ธีรัตน์อัครรัตน์พรกุลสวัสดีครับ วันนี้นะครับ หลายคนผมไม่รู้ว่าคุณถูกเชิญมาในห้องนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร แต่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนมีสิ่งเดียวที่ต้องปกป้อง และต้องพาไปประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ก็คือครอบครัวของทุกคน วันนี้คุณเนยพูดแล้วนะครับว่า สามปีในธุรกิจนี้เราเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างในการพิสูจน์ยานพาหนะที่เป็นเฟอร์รารี่ที่ชื่อว่านูสกินนะครับผู้นำหลายๆท่านที่ยืนหยัดและประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างแล้วนะครับหลายคนบอกว่าธุรกิจนี้ยาก คนทำไม่ประสบความสำเร็จเยอะกว่า ผมไม่เข้าใจมนุษย์ส่วนใหญ่ครับ ชอบบอกว่ายุ่ง วันนี้มีใครชวนทีมงานมาหรือชวนคนใหม่มาแล้วไม่มาโดนสับขาหลอกเหมือนผมบ้างมีไหมครับ ก็โดนเหมือนกันเนาะ คนส่วนใหญ่ชอบบอกว่ายุ่ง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  ในงานยาก ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต และชอบเรื่องมาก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 ในงานรวยก็คือนูสกิน เราว่าจริงไหม ผมไม่เคยเรื่องมากครับ ขอบคุณโอกาสที่โชคดีที่เกิดมาในตระกูลที่มีความรักแต่ไม่ได้มีความร่ำรวย เพราะผมเชื่ออย่างสุดใจครับว่า ความร่ำรวยมันสร้างกันได้ถ้าเราเจอเครื่องมือและยานพาหนะที่ถูกต้องนะครับผมอยากฝากเรื่องหนึ่งครับ ความพิการเดียว ในชีวิตมนุษย์คือการมีทัศนคติที่ลบ และการมีทัศนคติที่คิดว่า อะไรก็เป็นไปไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนจนคนสุดท้ายของตระกูลและเป็นคนร่ำรวยรุ่นแรกของวงตระกูล จงเลิกดูข่าว จงเลิกอ่านหนังสือพิมพ์จงเลิกอ่านพันทิป และ วันนี้คุณจะต้องมีทัศนคติแห่งความเป็นไปได้หรือที่เรียกมันว่า can do attitude ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในธุรกิจนี้กับคุณเนย สิ่งผมไม่ได้เก่งเหนือใครแต่ผมมีทัศนคติแห่งความเป็นไปได้หลังจากตื่นมาในทุกๆเช้า ผมรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ธุรกิจนูสกินคนประสบความสำเร็จมากมายขอบคุณรุ่นพี่ทุกตัวอย่างที่ทำให้ผมเห็นว่านูสกินคือดินแดนที่ใช่สำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอยู่ยาวและไม่ต้องเปลี่ยนที่ไหน นะครับไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะมาตามหาอะไร ผมบอกเลยครับว่านูสกินตอบโจทย์ทุกความฝันของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ ทีม Elite Platinum Four Star ผมนะครับ ได้รับ mindset นี้จาก upline ก็คือพี่โป้งพี่เพนและพี่หนึ่งพี่จีตั้งแต่วันแรก ว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จขึ้นไปอยู่ใน top ของสายอาชีพนี้ต้องมีนามสกุลที่เรียกว่าแพลตินัมเท่านั้น วันแรกผมไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรวันแรกครับผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมแต่ผมและเนยมี can do attitude คือเป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้หลังจากนั้นสิ่งที่ผมเด่นที่สุดผมไม่ได้เก่งครับแต่ผมไม่เคยโฟกัสเรื่องอะไรอื่นเลยนอกจากนูสกินในสามปีสองเดือนนี้ ผมโฟกัสไปข้างหน้าอย่างเดียวและผมตื่นมาในทุกๆเช้ากับการทำนูสกินนูสกินคือลำดับความสำคัญที่หนึ่งในชีวิตจนถึงวันนี้ และยังไปอีกข้างหน้านะครับสิ่งที่ได้มาในวันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแต่วันนี้ครอบครัวเรารอดแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อหลังจากนี้นะครับเป้าหมายของผมผมอยากทำเพื่อนูสกิน ผมอยากพานูสกินไป ห้าพัน ล้าน ด้วยกันกับทุกคน ผมอยากทำให้ทีมงานของผมภูมิใจที่มีผมเป็น upline ผมถูก upline สอนครับว่ามีเงินต้องมีค่า และวันนี้ครับ ผมค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ผม มี passion แล้วรู้สึก ตื่นเต้นซาบซึ้ง อยากจะร้องไห้ทุกครั้ง คือการที่ผมเห็นทีมงานของผมขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้ และประสบความสำเร็จเหมือนกัน ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เชื่อครับ และขอบคุณ sideline ทุกคนที่เป็นลมใต้ปีก เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ทำงานหนัก และกำลังจะพา Nu Skin ไปด้วยกัน ผมอยากจะบอก sideline ทุกคนครับ ผมจะเป็น sideline ที่ดี ผมจะปฏิบัติอยู่ในกฎจรรยาบรรณอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคุณ ถ้าผมช่วยได้ในเรื่องของแนวคิดและการแบ่งปันประสบการณ์ ผมพร้อมจะช่วยทุกคน และผมพร้อมจะช่วยทุกทีม เพราะผมอยากให้ Nu Skin โตไป ห้าพัน ล้าน และวันนี้ทีม Elite Platinum Four Star แรงบันดาลใจของเราสองคนคือ ผมอยากขึ้นเวที global และ Southeast Asia และประกาศให้โลกรู้ว่าคนไทยอ่ะมันก็ยังโตเว้ย ยังไงคนไทยจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของ Southeast Asia แน่นอน เป้าหมายแรก สองพันยี่สิบ นี้เราจะไป ห้าพัน ล้านครับ ข้างนอกใครไม่ทำผมไม่รู้ ยังไงเราเดินหน้าแน่นอน และผมเชื่อว่าผู้นำที่ยังอยู่ในที่นี้ ยังฟังจนจบวันนี้ คุณมี passion เดียวกัน เราถึงยังมีแม่เหล็กที่เป็นพลังดึงดูดและยังนั่งฟังกันอยู่ตอนนี้ ผมบอกเลยนะครับ Nu Skin คือสุดยอด ผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าถ้าคุณเอาจริงแล้วประสบความสำเร็จ แล้วมาอยู่บนเนี้ย ชีวิตครอบครัวคุณจะเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายครับ ผมอยากฝากทุกคนอย่างนี้ อดีต มนุษย์นะครับ ที่มีอากาศยานหรือเครื่องบินทุกวันนี้ เพราะมันมีมนุษย์อยู่สองคนครับ ผมชอบเรื่องนี้มาก มันมีมนุษย์อยู่สองคนที่มีความฝันที่ไร้สาระในยุคนั้นว่ามนุษย์จะขึ้นไปบินได้เหมือนนก นั่นก็คือสองพี่น้องตระกูลไรท์ ออวิลกับวิลเบอร์ไรท์นะครับ เขาประดิษฐ์เครื่องบินด้วยความฝันนะครับ เขาประดิษฐ์เครื่องบินจนขึ้นตกขึ้นตกเนี่ยกระดูกหักรวมกันเนี่ยเกิน ยี่สิบ รอบ พวกเราว่ามีใครสปอนเซอร์ทำ Nu Skin จนกระดูกหักมีไหมครับ เชื่อไหมครับว่าเขาประดิษฐ์เป็นหลายสิบปี จนวันหนึ่งมีเครื่องบินที่ชื่อว่า Flyer เริ่มบินได้ แป๊บหนึ่งแล้วก็ตก เขาตื่นเต้นครับ และเดินไปบอกกระทรวงกลาโหมของอเมริกาก็คือเพนทากอน คุณรู้ไหมครับเพนทากอนตอบว่าอะไร ไร้สาระ คุณประดิษฐ์อะไรเนี่ยไร้สาระนี่มันของเล่นของคนรวยเลิกเถอะไร้สาระ ถ้าวันนี้คุณฟัง Nu Skin จบคุณเดินออกไปข้างนอกคุณมี passion คุณออกไปลุยคุณอยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครอบครัว แล้วเป็นคนข้างนอกบอกว่าไร้สาระทำก็ไม่ประสบความสำเร็จไอ้พวกในเพนตากอนเหมือนกันครับ อย่าไปสนใจครับอย่าให้น้ำลายราคาถูกมาดูถูกความฝันราคาแพงของคุณ คนที่ปฏิเสธคุณไม่ได้ จ่ายเงินให้พ่อแม่เราเวลาเข้าโรงพยาบาลไม่ได้จ่ายเงินให้ลูกเราเวลาลูกเราเข้าเรียนจริงไหมครับ ออวิลกับวิลเบอร์ไรท์ครับก็ยังสานฝันตัวเองต่อเขาปกป้องความฝันของเขาครับประดิษฐ์เครื่องบินจนสำเร็จเรารู้ไหมครับในมหาสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องตัดสินแพ้ชนะของมหาสงครามโลกคืออากาศยาน ของเล่นของคนรวยกลายเป็นของจริง ความฝันของมนุษย์สองคนจนวันนี้ถ้าเราไม่มีอากาศยานหรือเครื่องบินน่ะผมบอกเลยครับคมนาคมของโลกเนี้ยลำบาก มันมีสองคนเนี่ยครับที่ยืนหยัด ฉะนั้นวันนี้นะครับสุดท้ายที่อยากฝากคือ เราเป็นคนมาฟังธุรกิจนี้ เราเป็นคนเห็นโอกาส เราเป็นคนที่ ตื่นเต้น และกำลังจะคว้าโอกาสนี้ครับออกจากห้องไป จะมีคนที่เขาหวังดีแต่เขาไม่เข้าใจกับคุณ ว่าคุณกำลังจะมาทำอะไรเยอะ จงปกป้องความฝันในทุกๆวัน จงมีพลังตื่นมาส่งมอบโอกาสในทุกๆเช้า จงยืนหยัด อดทนแข็งแกร่งดุจดังหินผา และจงมีความพยายามลุก ก่อนล้ม ลุกมากกว่าล้มนับครั้งไม่ถ้วนเหมือนเม็ดทรายและคุณจะได้ความสำเร็จที่มั่นคงถาวรและหอมหวานสู่ครอบครัวแน่นอนนะครับประกาศเป้าหมายเลยนะครับปีนี้เดือนสิบจะให้ของขวัญของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะครับกับตำแหน่งทำเนียบหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ และ ภายในปี สองพันยี่สิบสอง เราจะมาที่เวทีนี้ด้วยทำเนียบห้าล้านเหรียญสหรัฐ และปีหน้านะครับ เวที Success นี้ บี ดี เอ็ม นี้นะครับจะมี โฟร์ Star Platinum ที่สร้างจากเราลงไปอย่างน้อยสามรหัส และ Nu Skin จะต้องไป ห้าพัน ล้านแน่นอนใครคิดว่า Nu Skin ไป ห้าพัน ล้านได้บ้างครับ หันไป high five กับคนข้างๆว่าไป ห้าพัน ล้าน ห้าพัน ล้านเราทำได้ แล้วก็บอกคนที่ high five ด้วยครับว่าคุณทำด้วย โอเคไหมครับก็สำหรับผมกับเนยนะครับฝากไว้เท่านี้และพบกันที่ทุกเวทีความสำเร็จเราสองคนจะยืนอยู่ตรงนั้นสวัสดีครับ
และนี่คือ Four Star Teamelite Platinum คุณธีรัตน์และคุณดลฤทัยอัครรัตน์พรกุล เสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านดังๆเลย เสียงปรบมือให้กับ Four Star Team Elite Platinum ครับคุณธีรัตน์และคุณดนฤทัยอัครรัตน์พรกุลอีกครั้งได้ได้เลยครับ และในช่วงเวลานี้ครับขอเรียนเชิญสมาชิกทำเนียบ สิบ ล้านบาทขึ้นไปทุกท่าน พร้อมกับ Executive Brand Director